อ๋อ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ คือว่าถ่ายงานนะคะ อ๋อขอบคุณนะ ถ่ายงานเพื่อนถ่ายกล้องอยู่ตรงนั้น ขอบใจนะ ขอบคุณนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปคือแบบว่าตั้งกล้องไว้อะค่ะ ตั้งกล้องไว้ถ่ายงานนะคะ
มันก็ขึ้นสองขีดนะ เฮ้ยมัน ใช่ดิ เออมึงพูดงี้เองนะ งั้นไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก แค่เนี้ย ฮัลโหล ได้ยินปะเนี่ย คุยด้วยหน่อย เรียนเราไม่มา3 เดือนแล้วอ่ะ ได้ยินปะเนี่ย เรียนเราไม่มา3 เดือนแล้ว มันขึ้นสองขีดอ่ะ จะไม่ใช่ได้ไงอ่ะ ถ้าไม่ใช่แล้วมันคืออะไรวะ เอ้า ถ้ามึงจะพูดงี้นะ มึงไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกูอีก ทำไมพูดแบบนี้ ก็ลูกเราปะวะ
เธอ โอเคปะเนี่ย แบบเอ้ยใจเย็นๆก่อนนะ
คือพวกเราไม่ได้ตั้งใจจะฟังนะแต่แบบมันได้ยินพอดีเราจะไปทางนี้
เราว่าใจเย็นๆก่อนไหมอะแบบ
เหรอ
เออมันไม่ดีอะแบบถ้าทำอะ
จริงๆเรื่องมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเว้ย มันมีทางออกทุกเรื่องอะ
ลองปรึกษาคนอื่นก่อนไหมอะ
เธอปรึกษาพ่อแม่ดูหรือยังอะ
ก็ยังไม่ได้พูดกับใครเลย
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบในการคุยโมโหอะไรอย่างนี้ป่ะมันคง
ก็จะไม่ให้โมโหได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไร
เป็นไรป่ะ
เอ้ย โอเคป่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเราเข้าใจเว้ยเราเป็นผู้หญิงด้วยกันเรารู้ว่าแบบเออ
เออเออ
ไม่โอเคอะ โอเคป่ะวะ
ไม่เป็นไร
กอดฉันให้นานๆได้ไหม
ทำไมถึงมาช่วยอะคะมีน้ำใจจังเลย
ก็ เห็นที่เขาเก๊ๆกังๆ
ก็เห็นเพื่อนยืนแบบเก๊ๆกังๆอยู่หน้าเซเว่นนานแล้วแล้วก็ไม่มีใครมาช่วยค่ะ
ก็เห็นพี่เขาก้มหลายรอบแล้วอะค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ตอนเราไม่เห็น มีน้ำใจมากเลยค่ะ
มีน้ำใจ
อ่ะเห็นกูว่าโยโง่
มันดีมากเลย หลายหลายเทคมากเลยนะกว่าว่าจะได้คนแบบที่เขาแบบพูดจริงๆ
คนที่ใจกล้าที่จะ
ดีจอกฉันหลอกเล่น
อีจอฉันหลอกเล่น
รีจอกฉันหลอกเล่น
ยีจอกฉันหลอกเล่น
You are so beautiful.